สวัสดีค่ะ Lisa Healing City Channel Channel ที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกๆ วันนี้ผู้อ่านก็จะมาทำคลิปดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารในเดือนเมษายนนี้นะคะ จะมาดูว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไง โดยจะเริ่มจากดูการงาน การเงินแล้วก็ความรักนะคะ เรามาเริ่มที่การงานกันนะคะ การงานของคนที่เกิดวันอังคารในเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไง Last Quarter Moon in Sagittarius Practice Gratitude มองว่าอะไรที่คุณได้ฝึกฝนหรือทุ่มเทมาในเรื่องของการทำงานนะคะ มันกำลังจะส่งผลดีกับคุณมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นถ้าคุณศึกษาหาความรู้หรือหาประสบการณ์ทำงานมาที่ผ่านมานะคะ คือทำงานหนักมาเนี่ย มองว่าคุณกำลังจะได้รับผลตอบแทนจากการทำงานหนักนั้นนะคะ ทุกอย่างที่คุณเพียรพยายามมาไม่สูญเปล่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ทาโร่นะคะ การงานของคนที่เกิดวันอังคารในเดือนเมษายนเป็นอย่างไร โอ้ 9 เหรียญมาเลย <laughs> เนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าคุณทุ่มเทคุณทำงานหนักนะคะ และคุณกำลังจะได้ผลลัพธ์ผลตอบแทนนะคะ ดูว่าเป็นเม็ดเงินที่แบบคุณพึงพอใจแน่นอน 9 เหรียญเนี่ยคุณสามารถใช้จ่ายเงินได้อย่างสุขสบายมากๆเลยนะคะ อยากกินได้กิน อยากเที่ยวได้เที่ยว อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อ อยากเปย์ตัวเองก็ทำได้นะคะ น่าจะเคยแบบมีช่วงเวลาที่ขัดสนในเรื่องของการเงินมาก่อนนะคะ ที่ผ่านมา โอ้ เจ็บหนักมาเลยนะคะสำหรับบางคน ก็มองว่าสิ่งเหล่านั้นมันกำลังจะผ่านพ้นไปนะคะ คุณได้ Last Quarter Moon มาเนี่ย นั่นแปลว่าสิ่งต่างๆที่มันเลวร้ายในเรื่องของการงานนะคะ มันกำลังจะผ่านพ้นไป ใครที่ตกงานอยู่ก็มองว่าคุณจะได้งานใหม่นะ แล้วก็ใครที่ทุ่มเททำงานหนักมา คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณไม่เหนื่อยเปล่านะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะยืนยันให้กับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ก็สู้ๆนะคะ ใครที่กำลังจมอยู่กับสถานการณ์หรือที่ทำงานเก่าที่มัน toxic คุณมีโอกาสเริ่มต้นใหม่นะ คุณเลือกได้นะคะ ที่จะดึงตัวเองออกจากความ toxic เหล่านั้น และแน่นอนสิ่งที่มันรอคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณเดินจากสิ่ง toxic ไปเนี่ย สิ่งใหม่ๆที่รอมันอยู่เนี่ย มันเป็นความมั่งคั่งมั่นคงให้กับคุณในอนาคตได้แน่นอน ถ้าใครยังกลัวนะคะ ที่จะเริ่มต้นใหม่กับการงานสมมติว่าคุณทำงานทนทำงานอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ด้วยสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆ มันทำให้คุณทำงานไม่มีความสุข คุณนึกอยากจะลาออกแหละ แต่คุณยังกลัวยังไม่กล้า เพราะกลัวว่าจะขาดความมั่นคงทางการเงินไป ไพ่แนะนำนะคะว่า เดินออกมาดีกว่านะคะ มองหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิต เลือกทำงานหรือเลือกไปอยู่ในที่ที่มันทำให้คุณมีความสุขดีกว่าทนทุกข์อยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะยิ่งคุณทนต่อไปมันก็จะยิ่งเกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรง ขึ้นเรื่อยๆนะคะ จักรวาลจะฟอร์สให้คุณเดินออกไปอยู่ดีนะคะ คุณได้ไพ่ The Fool มา นั่นหมายความว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณต้องเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะลาออกจากงานนะคะ หรือบางคนอาจจะ เขาเรียกว่าทำงานใหม่ๆก็ได้นะคะ สมมติคุณทำคอนเทนต์หนึ่งมานานแล้ว แล้วคุณรู้สึกตัน นั่นหมายความว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง อาจจะเปลี่ยนแนวคอนเทนต์ หรือเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ passion ที่คุณมีในตอนนั้น ถ้าคุณปิ๊งแวบอะไรขึ้นมา ลองทำมันดูนะคะ ไพ่เริ่มต้นมา แล้วก็ไพ่เงินไพ่เหรียญมาเนี่ย นั่นแปลว่าสิ่งใหม่ๆจะนำพามาซึ่งความสุขให้กับคุณในอนาคตได้นะคะ คุณต้องจบนะ ถ้าคุณทนอยู่ในสภาวะเดิมๆ มันจะยิ่งแย่ลงนะคะ อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตคุณในตอนนี้ เลือกใหม่ได้ เริ่มใหม่ได้นะคะ โอเค ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ <laughs> ขอสับไพ่ดีๆก่อน การเงินของคนที่เกิดวันอังคารในเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไง Not นะคะ relationship โอเค การเงินดูว่าก็ มีการหมุนเงินพอสมควรนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เดี๋ยวมาดูว่าในเดือนเมษาการเงินของคุณจะเป็นยังไง โอ้ ดูหนักหนาเหมือนกันนะคะ การเงิน มันอาจจะเกี่ยวเนื่องมาจากการทำงานของคุณด้วยก็ได้นะคะ เหมือนคุณต่อสู้ฝ่าฟันแล้วก็ เหมือนอยู่ในสภาวะที่มีความ toxic ในเรื่องของการงานมากๆนะคะThe Empress มา โอเค ถ้าคุณ มันเหมือน knot เนี่ยมันเป็นเหมือนปมอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าการที่คุณอยู่ที่เดิมแล้วมันเป็นวังวนเดิมๆ เจอเหตุการณ์เดิมๆ เจอความ toxic เดิมๆ คุณควรจะเลือกออกมาได้แล้วนะคะเลือกออกมาเจอความมั่งคั่งในชีวิตเนี่ยไพ่ Chariot ก็คือไพ่ของการ move การเคลื่อนย้าย การเปลี่ยนถิ่น ยังไงคุณก็ต้องเปลี่ยนนะคะ ไม่งั้นการเงินคุณจะแย่ ไพ่เหมือนอยากบอกคุณว่า <laughs> ถ้าคุณมันสืบเนื่องมาจากการงานของคุณนะคะ ถ้าคุณยังต่อสู้ยังอดทนยังแบบ ยอมอยู่ในสถานการณ์ toxic ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ หน้าที่การงานแล้วก็การเงินของคุณมันยิ่งดูยิ่งแย่นะคะ คุณจะต้องต่อสู้ คุณจะต้องฝ่าฟันในเรื่องของการเงินเยอะมากนะคะมีโอกาสสูญเสียการเงินด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะให้อิสระตัวเอง เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ เริ่มที่จะ เดินตาม passion เดินตามความต้องการของคุณนะคะ คุณจะได้เจอความมั่งคั่งนะคะเนี่ยไพ่ The Empress มานะคะ แล้วก็ไพ่ Chariot มาหมายความว่าการเดินไปข้างหน้าเนี่ยคุณจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆ มากกว่าคุณอยู่ที่เดิม เพราะถ้าอยู่ที่เดิมเนี่ยคุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคอีกเยอะเลยนะคะ คุณบางอย่างเราไม่สามารถแก้ไขได้ เราทำได้แค่เลือกใหม่ คิดใหม่ทำใหม่นะคะไพ่ Strength คือไพ่ของความกล้านะคะไพ่อยากให้คุณมีความกล้าหาญนะคะ ที่จะเลือกทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวเอง อย่างเช่น ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทนทุกข์ในที่ทำงาน คุณรู้สึกทำงานแล้วไม่มีความสุข จงเลือกที่จะทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อตัวเองนะคะ เพื่อให้คุณมีความสุขมากขึ้น นี่ก็คือความกล้าหาญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น การเงินของคุณในเดือนเมษายนนี้นะคะ มันสืบเนื่องจากการทำงานของคุณ ถ้าคุณเลือกถูกทาง ถ้าคุณเลือกทำตามความสุข การงานและการเงินของคุณมันจะฟื้นฟูอย่างน่าเหลือเชื่อจริงๆนะคะ คุณจะได้พบกับความมั่งคั่งอย่างที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ ก็มองว่าคนที่เกิดวันอังคารคุณอาจจะอยู่ ในช่วงเวลาของการที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างสำคัญในชีวิตก็ได้นะคะ เลือกให้ดีนะคะ ไพ่ก็แนะนำว่าให้คุณเลือกเดินไปข้างหน้า ไปเสี่ยงข้างหน้าดีกว่านะคะ ถ้าที่ที่คุณอยู่มันไม่ได้มีอะไรงอกเงย หรือมันไม่ได้ทำให้คุณอยู่แล้วมีความสุข ก็เดินไปตามหาความสุขข้างหน้าดีกว่านะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นไพ่ เป็นคำตอบนะคะ เป็นดวงชะตาของคุณเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็การเงินนะคะ เพราะฉะนั้น ตามที่ไพ่บอกนะคะ ตามที่ไพ่แนะนำก็ ถ้าต้องตัดสินใจอะไรจริงๆ ก็ตัดสินใจตามความสุขของตัวเอง ให้ความสุขนำทางคุณไปนะคะ แล้วคุณจะได้พบกับสิ่งดีๆในชีวิต โอเค ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันอังคารในเดือนเมษายนนี้บ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง คุณอาจจะ Lucky in Love ก็ได้นะ โอ้ Wedding โอเค เป็นไปได้มากนะคะสำหรับคนที่ เป็นคนคุยนะคะ หรือ มีแฟนนะคะเป็นคนที่มีแฟน คุณมีโอกาสนะที่จะได้แต่งงานนะคะ อาจจะถูกขอแต่งงานก็ได้นะคะ หรือไม่ก็มีโอกาสที่แบบได้คอมมิตกันนะคะ ได้เลื่อนสถานะจากคนคุยกลายเป็นแฟน จากแฟนก็อาจจะโดนแบบเลื่อนสถานะไปอีกเป็นคู่หมั้นเป็นคู่แต่งงานเป็นไปได้นะคะเหมือนจะมีงานเฉลิมฉลองนะคะในเรื่องของความรัก มีความมั่นคง Wedding ก็แสดงถึงความมั่นคงทางความรักด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนนี้นะคะ ความรักดีนะคะ ความรักมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ มีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นด้วย Six of Crystal นะคะ โอ้ มีโอกาสได้เดินทางนะคะ ถ้าใครมีคู่รักเนี่ย คุณน่าจะมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวกับคู่รักของคุณนะคะ แล้วก็ดูว่าจะได้พักผ่อน ได้แบบผ่อนคลาย โอ้ โอเค <laughs> ถ้าใครที่ทะเลาะกันอยู่นะ ถ้าคู่ไหนที่ทะเลาะกันอยู่ ก็มองว่าจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจ แล้วก็ได้แบบมีโมเมนต์ที่มีความสุขกันมากขึ้นนะคะ ใครที่เคยแบบโดนทอดทิ้งหรือโดนไม่เหมือนไม่ถูกใส่ใจอ่ะ คุณก็จะได้รับการใส่ใจมากขึ้นนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทางความรักนะคะ ก็สำหรับคนมีคู่นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหงาคุณโดดเดี่ยว ในเดือนเมษายนนี้นะคะ คู่ของคุณจะมีความเข้าใจคุณมากขึ้น แล้วก็เหมือนคุณและเขาจะได้มีโอกาส ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนมีความสุขมากขึ้นในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่ เป็นคนคุยที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็มองว่าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ มีความมั่นคงทางความรักมากขึ้นด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูคนโสดให้ดีกว่านะคะ ว่า คนโสดนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ความรักของคุณจะเป็นยังไงในเดือนเมษายนนี้ You deserve love นะคะ โอเค เหมือนมีคนเล็งคุณอยู่นะ ความรักของคนที่เกิดวันอังคารในเดือนเมษายนนี้เป็นยังไง โอ้โห โอเค มีคนแบบ มีจิตใจที่มั่นคงกับคุณอยู่นะ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่คนโสดจะไม่โสดนะ จะมีคนเข้ามาบอกรักคุณ หรือจะมีคนเข้ามาจีบคุณแน่นอนนะคะ เนี่ยเขาเล็งแบบจริงจังมากเลยนะ <laughs> คนนี้มาจริงมาจังนะ มาแบบว่าต้องได้คุณเป็นแฟนไม่งั้นไม่ยอม ยินดีด้วยกับคนโสดนะคะ คุณโดนเล็ง คุณโดนแบบ เขาเรียกว่าล็อกเป้าไว้แล้ว <laughs> จะมีคนเข้ามา จีบคุณแน่นอนนะคะ หรือมายื่น ข้อเสนอ หรือยื่น หรือมอบความรู้สึกที่ดีให้กับคุณนะคะ บางคนก็อาจจะถูกขอเป็นแฟนนะ บางคนอาจจะแบบ เขาเรียกว่าหัวใจแบบไม่ว่างอีกต่อไปนะคะ ข่าวดีนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ Lucky in Game แต่ดูว่าคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในเดือนเมษายนนี้คุณ Lucky in Love แน่นอนนะคะ โอเค ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังนะคะ